โอเค เดี๋ยวจะมา test ตัว ตัดต่อปืนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ test ไปพักหนึ่งแล้ว test จนมอเตอร์ร้อนจีแล้วนะฮะ ก็ มีโมดูลนะครับ โมดูลผม option เสริมโมดูลเนี่ยครับ มาต่อเข้ากับตัวบอร์ดนะฮะ แต่อันนี้เป็นโมดูลที่เป็นตัว test นะครับ ถ้าของจริงจะเล็กกว่านี้ฮะ อันนี้เป็นแค่ เอามาทำแล้วก็ลอง test ฟังก์ชันมันก่อน แล้วก็สรุปว่ามัน work นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวรับนะฮะ อันนี้มีไฟมาเลี้ยงแล้ว แสดงว่าโอเค แล้วมีไฟขึ้นนะ แสดงว่ามัน บอร์ดมันพร้อมแล้วนะ แต่ยังไม่มีไฟไปจ่ายให้กับตัวปืนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กดสตาร์ท ถ้ากดสตาร์ทเกมหรือ test mode นะฮะ มันจะมีไฟ ผ่านเฟสนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดู นะฮะ โอเค อันนี้ test mode นะฮะ test mode มีติดติดติดแสดงว่ามีไฟไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ ไฟจะไปเลี้ยงบอร์ดนั่นหมายความว่าปืนตัวนี้มีเป็นบอร์ดไททันนะครับเมื่อกี้มีไฟไปเลี้ยงแล้วล่ะ แล้วก็ไฟอันนี้ไฟขาเข้านะครับ ไฟขาเข้าก็จะมาเลี้ยงบอร์ดด้วย มาเลี้ยงบอร์ดของตัวภาครับของตัวตัดต่อปืนนะครับ ส่วนไอ้ไฟเขียวตัวนี้ครับ เป็นไฟ เมื่อไรที่เรากดสตาร์ทเกมนะครับ สตาร์ทเกมหรือ test mode ไฟเขียวจะแดงนั่น เอ้ย ไฟเขียวจะติดนะครับ นั่นหมายความว่า ไฟขาออกเนี่ยมันออกไปเลี้ยงปืนแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เวลาผมสั่ง stop test นะครับ โอเค ไฟมันก็ จะไม่ทำงานนะครับ แล้วกดอีกที ฟังเสียงนะครับ ติดติดติดนะฮะ โอเค แล้วกด start เกมเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ฟึบ นะ สตาร์ทเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง test ดูนะครับ มือไม่ว่างนะครับ มือไปเคาะเซ็นเซอร์ไม่ได้ เมื่อกี้ต้องเอามือไปจี้เซ็นเซอร์นะครับ เนี่ย ตอนนี้ครับผม แกล้งเคาะไอ้เซ็นเซอร์มันแดงนะ เซ็นเซอร์มันแดงนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย บอร์ดตัดวงจรแล้วฮะ ไฟเขียวไม่ขึ้นนะครับ ไกไม่ทำงานแล้ว ไกไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าไฟเขียวไม่ขึ้นนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับ เฟสลองจับดูแล้วก็อุ่นๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ลากมาเยอะแล้วนะฮะ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองรีเซ็ตใหม่ โอเค reset นะฮะ test mode กลับมาฮะทำงานได้เหมือนเดิมนะไฟเขียวขึ้นแล้ว ติดติดติด นะฮะ โอเคครับผมขอจบรีวิวเบื้องต้นนะครับผม